ครับผมเป็น concert ครั้งยิ่งใหญ่ของ AF อีกครั้งหนึ่งครับ มีที่ไหนใครเขาจัดกันรวม 11 รุ่น 130 กว่าคน ถามว่าที่ไหนจัดที่นี่ไง มาเยอะๆจะโกรธทำไมวะเนี่ยนะฮะอันนี้เป็น The Winner ที่ยืนรวมตัวกัน 11 รุ่นเลยนะครับ
ตัวแทน
นะครับ
11รุ่น
ลองย้อนความหลังกลับไปรุ่นแรก
รุ่นหนึ่งพี่วิทย์นะคะ
คลาสสิกมากนะครับ เมื่อก่อนนี้ก็ โอ้ยโอ้โห
โอ้โหไม่
เขาบอกว่าหลายคนสงสัยว่าอ๊อฟปองศักดิ์มาหรือเปล่าและ
หรือเปล่า
หรือเปล่ามาไหม
มาไหมครับ
มา อ๊อฟปองศักดิ์พี่ปอพี่ท็อปซีแนมก็มาทุกคนครับรุ่นหนึ่งเขาบอกว่าสุดยอดจริงๆอ่ะรุ่นสอง
รุ่น2นะครับก็วันนี้ตัวแทนแล้วเนาะก็มากันแบบเรียกมากันหลอกๆมากัน4 5 6 คนแต่จริงๆแล้วเนี่ยมากันแบบ
มาเต็ม
เยอะมากๆมี12 คนผมว่าเตรียมตัวมาดูด้วยนะครับเต็มอิ่มมากๆแต่วันนี้เนาะหลายๆคนอาจจะคิดถึงว่านบ้างพี่บอยบ้างมาหรือเปล่า
มา
ช่วงนี้ท่านทั้งสองคนปฏิบัติธรรมอยู่ เดี๋ยวเจอกันในวัน concert ครับ
ค่ะ
มาแน่นอนครับ
ค่ะ
ครับผม
รุ่นสามพูดไปแล้วเอาสี่
สี่ก็ครบครับผมมาทุกคนเลย
ผมก็เกือบครบครับขาดมิกกี้กับพี่กู๊ดครับผมมิกกี้เรียนต่ออยู่ครับใช่ครับผม
พี่สนี
ผมก็ครบค่ะของซานิครบค่ะ
สั้นมากเลยนะ
ค่ะ
ก็ครบครับครบเหมือนกันครับ
ค่ะฝากเพลงรักในวดายด้วย
ใครไม่ครบดีกว่าไหม
มี
นอกนั้นครบ
นอกนั้นน่าจะครบแล้ว
ครบครับ
น่าจะครบหมดแล้ว
เตรียมอะไรไว้บ้าง
เ
ตรียมอะไรไว้บ้างนะครับก็สำหรับ concert นี้นะครับคือพวกเรา AF เนี่ยหลายๆคนที่ดูจะรู้อยู่แล้วว่าเรามีความถนัดต่างกันเนอะในแต่ละรุ่นและในรุ่นเองแต่ละคนก็มีความถนัดต่างกันก็ใน concert นี้เนี่ยจะรวมจับกลุ่มกันว่าเฮ้ยร้องพวกฟาดร้องก็ร้องด้วยกันไปเลยเต้นก็เต้นแหลกด้วยกันนะครับ
ข้ามรุ่นเนาะพี่เนาะ
แล้วก็มีการโชว์แบบข้ามรุ่นด้วยคือคนที่ไม่เคยเห็นว่าเรา on stage ด้วยกัน concert นี้จะได้เห็นแน่นอนครับ
แล้วก็มีโชว์พิเศษของแต่ละรุ่นด้วยมีโชว์พิเศษของ The Winner ด้วย
ครับผม
พิเศษเตรียมไว้เพียบแน่นอนครับ
และที่สำคัญสำหรับคนที่ชอบคู่จิ้น นี่บอกเลยว่าบนเวทีนี้จะได้เห็นความหวานซึ้งกันทั้งชายกับชายชายกับหญิงหญิงกับหญิงมีหมดอ่ะมีหมดเลย
มี3คนป่ะ
มีแต่มีก็มี
อะไรวะเนี่ยนี่ concert อะไร
คงต้องไปเต้นกันนอก concert แล้วล่ะ ตอนนี้การซ้อมคือจริงๆพวกเราตอนนี้แต่ละรุ่นเนี่ยเริ่ม
เตรียมร่างกาย
เตรียมร่างกายกันแล้วแล้วก็รู้แล้วว่าเราจะร้องเพลงอะไรกันบ้างแล้วก็เริ่มคิดแล้วว่าเอ๊ะใครจะร้องท่อนไหนใครจะเต้นใครจะอะไรยังไงบ้างแต่ว่ารับรองว่าคือวันจริงเนี่ยพร้อมแน่นอน
ครับ
ไหนแล้วคะตอนนี้
ความพร้อมประมาณเท่าไหร่แล้วน้องไอละกัน
ก็ 60%ไหม60เหรอ
เกินครึ่งแหละอ่ะ
เกินครึ่งไปนิดนึงแล้วค่ะ ใช่ใช่ก็คือตอนนี้เราก็แต่ละรุ่นเตรียมซุ่มซ้อมของรุ่นตัวเองไว้ก่อนส่วนโชว์อื่นๆ เราก็เดี๋ยวจะมาคิดกันอีกทีว่าจะมีอะไรเซอร์ไพรส์บ้าง
ครับผม
แล้วอย่างนี้จะมีแขกรับเชิญไหมคะ
โอ้หนูว่าไม่น่าต้องมีแล้ว
ว่าเรารับเชิญกันเองก่อน
บอกว่ามี
ดีกว่า
มีด้วยเหรอ
มี guest
มี guest
ใครก็ไม่รู้เราก็ไม่รู้
ขนาดเราก็ยังไม่รู้เลย
ใช่รอติดตาม
เราติดตามด้วยกันค่ะ
มีโอกาสเพิ่มรอบไหมครับน้องปอ
จริง
ๆเอารอบนี้ให้เต็ม
เดี๋ยว
จริงๆตอนแรกไม่จริงๆตอนแรกเราเปิดไว้10 รอบ
ใช่
แต่คือด้วยความที่เรากลัวว่าเดี๋ยวคนดูเนี่ยจะดูกันเบื่อ
ใช่
เราเลยเปิดแล้วรอบเดียว
กลัวคนดูน้อยกว่านักร้อง
ลองยาก่อน
ไม่คือถ้าจะให้เป็นตำนานเนี่ยมันต้องรอบเดียว
พูดได้ดีมากเลยอ่ะ
พูดดีมาก
พูดดีมากเลยอ่ะ
ค่ะ
อะไรครับ
นอกจากจะรวมศิลปินแล้วมีการรุ่นแฟนคลับด้วย
ใครที่ถังเบียร์ถังเบียร์นอกจากจะรวมศิลปินแล้ว
รวมแฟนคลับด้วย
อ๋อ ก็เหมือนที่บอกครับชื่อ concert ของเราก็คือ AF Reunion ถูกไหมครับ แล้วก็พี่นัททิวนะได้พูดเอาไว้ว่าการ ยกมาไงให้เครดิตหน่อย
ครับ
คือเหมือนแบบเขาบอกว่าเป็นการรวมตัวของ AF ทั้ง 11 รุ่นด้วย แล้วก็รวมถึง reunion แฟนคลับด้วยครับ ก็อยากให้พี่ๆแฟนคลับทุกๆคนก็มาเป็นกำลังใจให้พวกเราทั้ง 130 กว่าชีวิตครับผม
ค่ะ
ใครที่สุดใครอยากให้พลาดนะคะ concert ครั้งนี้จะเกิด
ใคร
อะไรนะ
ก็จริงๆแล้วผมเชื่อ ผมเป็นคนตลกนะ แต่ว่าอันนี้ขอซีเรียสนิดนึงคือผมเชื่อว่า จุดเนี้ยของ 11 รุ่นเนี่ยทุกคนเนี่ยมันเป็นฝันที่เหมือนในเพลงนะฝันมันยิ่งใหญ่เกินใจจริงฝันมันเป็นฝันที่ใหญ่มากๆ แล้วก็ ครั้งนี้ผู้ใหญ่ ใน True Fantasia ก็ทำฝันครั้งนี้ให้มันยิ่งใหญ่จริงแล้วรวมตัว 11 รุ่น ซึ่งผมว่ามันยากมากอ๊อฟปองศักดิ์ก็มาใครก็มาหลายคนก็มา100 กว่าคนครั้งนี้มันจะเป็นฝันที่ยิ่งใหญ่และส่งฝันอันนี้ไปให้แฟนคลับคุณมาดูเนี่ยคุณไม่ได้แค่สนุกหรือคุณไม่ได้แค่มีความสุขคุณจะได้แรงบันดาลใจ คุณจะได้รอยยิ้มมีทั้งน้ำตาอะไรหลายอย่าง ก็มาดูนะครับฝากไว้ด้วยนะครับ6 มิถุนายนนี้ Impact Arena เมืองทองธานีจังหวัดที่ Thaiticketmajor
นะครับ thaiticketmajor.com แล้วก็ที่เคาน์เตอร์ Thai Ticket Major ได้ทุกสาขาเลยครับ
ไอได้พูดยังไอได้พูดยัง
พูดอะไรดีคะ
ความยาว concert ความยาว
ความยาว concert
กิจกรรมเริ่ม
โอ้จริง ๆ กิจกรรมเนี่ยเราจะมีตั้งแต่บ่าย3 โมงก็คือจะมีกิจกรรมหน้า concert ด้วยนะคะ จะเป็นแบบว่าซ้อมกรี๊ดก่อนที่จะเริ่มคอนก็คือเหมือนจะให้แฟนคลับเนี่ยออกมาร่วมกิจกรรมกับพวกเรา แล้วก็จะมีนักล่าฝันพวกเราเนี่ยทั้ง 11 รุ่นไม่ว่าจะเป็นใครก็
ออกไปแจมเนาะ
ออกไปแจมใช่ค่ะ ก็มารอลุ้นกันว่าใครจะออกไปค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะพี่
โอเคค่ะ
ขอบคุณ